ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย อยู่ไหนแล้ววะ ยิงเลยยิงเลย เอาเลยดิเอาเลยอยู่ไหนแล้ววะ
มาโช
โอ้ยโบทส่งขนาดนี้โบทส่งขนาดนี้โอ้ย โอ้ย โบท โบทยิงเองโบทยิงเองโบทยิงเบ็ดไปเลยบินบินพรุ่งนี้พรุ่งนี้บินโบทต้องยิง ถ้าโบทยิงเบ็ดบิน เนี่ยคนเตะโดนเสาพูดเยอะกว่าคนแบบส่งดีๆอีก เมื่อไหร่ได้ดูโบทเนี่ย เตะก็ชนเสาไม่ก็ชนขาคนนู้นคนนี้ ไม่เข้าประตู
อุ้ยเขาเลี้ยงไปเขาได้ประตู
พูดจบแล้วพูดจบแล้ว